สวัสดี FC ของแนนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับแนนอีกแล้วเนาะ อันนี้แนนจะแต่งเอากระดาษนี้นะคะ อะไรอะริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นผ้าเนาะแนนจะมาทำดอกกุหลาบนะคะ นี่ทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนให้ดูเนาะนี่นะคะ ทำอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ ค่ะหยิบขึ้นมาหมุนนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อันนี้ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวจ้างแม่ทำนะคะ จ้างแม่ทำ วันครูแห่งชาติเนาะ แล้วก็แม่ทำแล้วก็ เขาจะไป ตกแต่งอีกที แล้วก็ให้แม่ห่อ <laughs> ก็ แนนก็ทำไปเรื่อยๆเนาะช่วยลูกสาวนะคะ จะได้มีคลิปลงให้ FC ทุกท่านดูด้วย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แนนก็ทำไปหลายเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลูกก็เอาไปที่โรงเรียน เพราะว่า ผ้านะคะไม่ได้อยู่กับลูกแนนหมดเนาะ ริบบิ้นนะคะริบบิ้นผ้าเนาะมันอยู่กับเพื่อนเขา อยู่เพื่อนอีกคนนึงเนาะ แนนก็ทำแค่ไส้มันอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ไส้ ดอกข้างในเนาะเดี๋ยวเขาไปประกอบข้างนอกมานะคะ ก็เหมาะพอดีเลย ช่วงนี้ ว่างอยู่ แต่เขา ลูกสาวทำเพื่อนๆเขาทำเสร็จแล้ว ก็จะให้แนนห่อเหมือนกัน แต่ว่าเวลามันสั้นเกินไป ไม่รู้จะทันหรือเปล่า3 วัน มันจะห่อทันไหม100อะค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะแนนทำไปแล้วนะคะ เนาะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็มาทำต่อค่ะ แนนจะได้มีคลิปให้ FC ลงด้วยเนาะ เดี๋ยว เดือนหน้าแนนก็กลับบ้านแล้วเนาะ แต่ว่ายังมีอีกค่ะ มีคนลูกค้าสั่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่า ต้องถามลูกค้าก่อนเขาจะห่อเท่าไหร่ วันนั้นแนนห่อ 10,000 บาทเนาะ ที่แนนยังไม่ได้ลง แต่ว่าแนนตัดคลิปไปแล้วแหละ ไม่ได้อัด ไม่ได้ปล่อยไม่ใช่ คือไม่ได้ถ่ายคลิป เสียดายมากค่ะ แล้วแนน เอาไว้ตรงข้างหลังนะคะ ให้ FC ทุกท่านได้ดูเนาะ เพราะว่า แนน ลืมค่ะ แล้วลูกค้าก็รีบด้วย ลืมหน้าลืมหลัง คือไม่ได้ถ่ายเลย คือ ช็อตนั้นนะคือเสียดายมาก เดี๋ยว เรายังมีโอกาสอยู่ค่ะ อุ้ย มีโอกาสทำอยู่นะคะ ทำ 2,000 บ้าง มันเป็นดอกกุหลาบใหญ่ๆนะคะ 10,000 บาทเนาะ แล้วก็ลูกสาวก็จะให้แม่ห่อ3 วันตาย จะทันได้ยังไง3 วัน ตั้งร้อยกว่า เกือบ200นะคะ200 ดอกเนาะมันเยอะ เราก็ต้องตกแต่งให้มันสวยด้วย เป็นวันครูแห่งชาตินะคะ เด็กๆเขาคิดแผนขึ้นมาเองเนาะแล้วก็แนนก็มาช่วยทำ มันจะได้เร็ว เพราะอย่างนั้นมันไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าเราทำช้า มันจะมาถึงแนนหอนั้นมันไม่ทันแล้วมันช้าเกินไป แนนก็ต้องรีบ รีบห่อ ไม่ไหวหรอกค่ะรีบห่ออย่างนั้นไม่สวย นี่นะคะ พันแล้วนะคะพันไปเลย แนนไม่ได้ ติดทุกที่นะ แล้วแต่คนนะคะ ลูกเขาบอกลูกสาวบอกว่าทำไมแม่ ทำรัดเกินไปแล้ว ก็มันรัดถึงจะสวยงามนะคะออกมาเนาะ แต่เพื่อนๆของเขาคือทำแบบ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่คือแบบ ไม่ได้ คือไม่ได้เหมือนแนนเนาะ ของแนนคือ เอาแบบ รัดกันไปเลยอะไรเงี้ย เขาจะทำแบบหลวมๆอะค่ะ มันหลวมๆแล้วมันดูยังไงก็ไม่รู้ แปลกดี เด็กเนาะ เด็ก คิดกันขึ้นมา ไม่เหมือนเรา แนนทำอยู่แล้วประจำเนาะ แต่ว่าแนนไม่เคยถ่ายให้ดูเนาะ เพราะแนนยังไม่อยากสอนนะคะ ยังไม่อยากจะสอนเนาะ พอเราสอนไป มีคนดีกับคนไม่ดีเยอะค่ะ คนติดตาม เราไม่รู้ว่าใครติดตามแนนบ้างเนาะ ถ้าคนไม่ดีมาติดตามเรา เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาอาจเอาแบบของแนนไปทำอีก แนนก็เลยบางทีทำเองไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่นะคะ ประมาณนี้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปไปถึงไหนแล้ววะ ไม่เห็นเวลาเลย ไม่รู้จะยาวไปถึงไหน อ๋อ ยังค่ะ ยังได้อีกหนึ่งดอก 这个来这个来 วัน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  <laughs> บอกลูก พูดภาษาจีนกับลูกนะคะ ลูกสาวแนนเขาไม่อยากพูดภาษาไทย เขาบอก มันหลายอย่างสับสน ไม่มีใครรู้สักคน เพราะว่าเวลากลับบ้าน บ้านของแนนนะคะ ที่แม่สายเนาะ ลูกพี่ชาย พี่ชายของแนนนะคะ เขาพูดภาษาจีนได้ เพราะว่าแนนอยู่หมู่บ้านคนจีน อยู่หมู่บ้านคนจีน ก็เลยพูดภาษาจีน พอคราวนี้แหละกลับไป ไม่มีใครพูดได้สักคน พากลับไปก็มีแต่เด็กๆที่เขาเรียนอะเนาะ เรียนเขาก็พูดภาษาจีนใส่ลูกเราเนาะ คราวนี้ก็ไม่ได้เลย กลับบ้านทีไรไม่ได้เลย ไม่ได้สักคำ แม่ค้าพูดมาก แต่ว่าคลิปของคนอื่นบางทีเขาไม่พูดเนาะ แต่ว่าละพูด พูด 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 จะได้สนุกสนุก เวลาบางคนเขาทำคลิปดอกไม้อย่างนี้นะคะ แนนดูหลายคลิปแล้วแหละ เขาไม่พูดกันเนาะ แต่ของแนนมันชินแล้ว ทั้งปลูกผัก คลิปปลูกผักของแนน แนนก็ต้องพูด <coughs> แนนให้ลูกสาวทำสีอื่นแล้วนะคะ โอเคเราก็มาพันกันคราวนี้ ยังได้อยู่นะคะ เพราะแนนไม่ได้ติดทุกที่นะแล้วแต่ลูกFC แต่ละคนเนาะค่ะ ไม่เหมือนกันเนาะ เราจะติด ยาวไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ แต่ของแนนไม่ได้ ติดยาวเนาะติดนิดๆหน่อยๆแล้วก็พันไป หวานลวกมือแล้วค่ะลวกมือแล้ว โอ้ย ให้ลูกสาวทำสีอื่นน่าจะไม่ทันแล้วล่ะค่ะตอนนี้10 กว่าแล้วเนาะ ให้มัน จะได้ดูดอกไม้ทันไหมอันใหม่ แนนให้ลูกตัด สีชมพูเข้มนะคะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า คงไม่ทันแล้วนะคะ ก็เราก็จบดอกแค่ดอกนี้เนาะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็ขอฝากคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แนนด้วยนะคะ FC ใหม่ก็ดี FC เก่าก็ดีค่ะแนนขอบคุณมากๆนะคะที่ FC ใหม่เข้ามาติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แนนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ